นี่ก็จากเล่นโคลนเสร็จนะครับ เล่นโคลนเสร็จก็ มาหากินนะครับ กินต้นไม้กินเครือนะครับ แอมของเรา ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ ถ้าพ่อควาญแม่ควาญมานั่งเฝ้านะครับ นี่ว่าจะพามาเล่นหลายวันแล้วนะครับ ให้ คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะครับ ให้น้องแอมของเราผ่อนคลายหน่อยนะครับ เมื่อวานว่าจะเอามาก็อากาศครึ้มๆนะครับ ไม่มีแดดนะครับ มีฝนรินก็เลย วันนี้แดดออกก็เลยพามาวันนี้นะครับนี่ก็เล่นนิดหน่อยนะครับ เล่นนิดเดียวก็ หยุดเล่นนะครับ ไม่ใช่เหมือนช้างเด็กนะครับ ช้างเด็กก็จะนอนเล่นนะครับ จะถูนะครับนี่น้องแอมของเราก็เล่นนิดเดียวก็เดินนะครับ เดินหากินนะครับ สายยางมันยาว